สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแสงอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม Harvest Town นะ วันนี้ก็ จะไปลงเหมืองโบราณกันนะคะ วันนี้มี quest ที่เหมืองโบราณนะคะ แต่ก่อนจะไปก็เหมือนเดิม สิ่งที่จะต้องทำก็คือ เอ้ย มีลูกแล้ว มีอะไรเนี่ย พีชกับส้ม เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นมาปลูกอีก ก็ อืม ก่อนจะไปใช่ไหม อุ้ย น้องเหมียว ก่อนจะไปเนี่ยก็จะต้องทำอย่างอื่นก่อน เก็บของ ทำนู่นทำนี่ แล้วก็นี่ มา เด้อเด้อ เป๋าเต็ม ตอนนี้ของแสงอะชักเริ่มแบบว่าเต็มแล้วก็ไม่ค่อยเป็นระเบียบแล้วนะ มัน มัน มันขาด ขาดความเป็นระเบียบมากๆเลย เดี๋ยวเก็บพืชเก็บผักก่อนแล้วก็ ไปลงเหมืองกัน เราก็ว่าแสงจะทำแปลงใหม่ก็ยังไม่ได้ทำเลย เก็บมาให้หมด เรียบร้อย เก็บมาให้หมด อืม เอาเป็นซอสพริก เหยื่อ เออ นี่ แป้ง ก็ทองแดง โอเค เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปเก็บของอีกรอบหนึ่งดีกว่า เฮ้ย โอเค โดยประมาณก็จะประมาณนี้นะ เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ แล้วก็ไปทำ quest กันดีกว่า อืม ไหนนะ นี่ มานี่ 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 เด็กน่าจะยังอยู่ที่บ้านอยู่นะ หวังว่า อยู่ไหนน้อง น้อง ต้องไปแล้ว สวัสดีคุณลุง เออ ให้ ให้อะไรดีอะ ดูซิมีอะไรจะให้คุณลุงมั่ง อันนี้ให้ ดูหน่อยมีอะไร ที่จะ เอาไปใส่ เออ เป็ดได้เหรอ เอาไปรวมกันได้ไหมอะ โอเคเรียบร้อยนะ แสงซื้อเป็ดไปทั้งหมดสี่ตัว ซื้อเป็ดไปสี่ตัว แล้วก็ไปเหมืองโบราณ ไม่เจอเด็กอะ คิดว่าน่าจะกลับมาช่วงเย็น มาเร็วมาเร็ว มาแล้วมาแล้วฉันมาแล้วเพื่อทำ quest ก็ให้เราตามหาแผ่นหนังแกะ เราจะไปหามาจากไหนในแผ่นหนังแกะเดี๋ยวนะ โปรด ออกจากเมืองโบราณ ไม่ ฉันเข้ามาแล้วฉันจะไม่ออกไปเด็ดขาด เดี๋ยวนะ ปลดออกจากเหมืองโบราณ โอเค ออกก่อนก็ได้ โอเค ออกมาแล้วนะ มันน่ากวนใจไหมเนี่ย อ่ะ ดูนะ อะไรอ่ะ คือต้องการอะไร อันนี้เป็น สิ่งที่เราไม่รู้ว่าต้องการอะไรอ่ะ แบบเป็น quest เรื่อยๆอย่างนี้เหรอ แป๊บนึงขอไปอ่าน quest ก่อน จดหมายแผ่นหนังแกะกระจายไปทั่วเมืองฟาร์มโคนมรีบกลับไปค้นหาในเมืองโบราณก่อน คาดว่าเนื้อหาในจดหมายนี้จะต้องเป็นความลับใหญ่แน่ๆ คือแล้วถ้าเราหาไม่เจออะ แบบว่า ไม่รู้สิ อืม ไม่มีใครทิ้ง แผ่นหนังแกะไว้ในนี้หรอก เฮ้ย ชาตินี้จะเจอไหมเนี่ย ไปชั้นทองแดง โอเคนะคะ ตอนนี้แสงก็ได้ทำการขุดนะคะ ขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนได้ แผ่นหนังแกะเนี่ยจนครบแล้วนะคะ แผ่นหนังแกะเนี่ยก็คือขุดไปเถอะ ขุดไปเรื่อยๆ มันก็จะเข้าตัวมาเองนะคะ ไม่มีอะไรบอกเลยว่าตรงนั้นมีแผ่นหนังแกะ คือขุดไปเรื่อยๆนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้แสงได้ครบแล้วนะคะ ก็ จะทำการออกเหมืองแล้ว แล้วก็จะไปหาเด็กกันนะคะ เอาแล้ว เอาแล้ว ออกมาแล้ว ก็ออกมาแล้วก็ไปทำ quest ก่อน เดี๋ยวสักประมาณหกโมงเย็นเดี๋ยวจะ มาหาเด็ก นะคะ มาหาเด็ก เพื่อเอาใบจ้าง หาของป่าให้ อืม อยากลองตกปลาตอนกลางคืนจังเลยอะ ไหนอะ ไม่มีคนอยู่เลยอะ ไม่ ทอมไม่ได้อยู่แถวนี้ ทอมอยู่ไหนอะ อ๋อนี่ ทอมอยู่นี่ เออ ลองไปถามพวกเขาดู แม้แต่ข้าวยังต้องกินทีละคำ ฉะนั้นธุรกิจก็ต้องทำทีละเรื่องเช่นกัน เออ quest ช่างไม้ก็แล้วกัน น่าจะใช่ quest นะ ไปได้ จากแบบ อืมมันมืดแล้วอ่ะ มันมืดแล้ว ขอรับอันนี้ก่อนก็แล้วกันนะ แมรี่ วันเกิดแมรี่ อืม ไปเยี่ยมช่างไม้ก่อน อืม ไปเยี่ยมช่างไม้แล้วก็ไปหาเด็ก แล้วก็ เออยังไม่ได้ไปหาฟ็อกซี่เลยวันเนี้ย ฮัลโหล โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะให้ของดีกว่า เออ ให้อะไร ให้ ให้อะไรดีนะ ให้เห็ดก็แล้วกัน ไป ไปเยี่ยมปีเตอร์ ที่ฟาร์มะ ไฮ สวัสดี วันนี้เป็นวันแห่งการเยี่ยมเยือนเหรอ ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมทุกคนเลยอะ อ๋อ มันมีกระดาษไอแผ่นหนังแกะซะ อยู่หกชิ้นใช่ไหมก็น่าจะกระจายไปหาคนอื่นป่ะ ไม่รู้อะ ดูก่อน มีอะไรขายมั่ง มีมาขายด้วย เออ ให้เห็ดกันแล้วกันนะ อุ้ย ทุ่มแล้ว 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 จะไม่ไปหาฟ็อกซี่ จะไป จะไปหาเด็ก ไม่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  quest quest อะไร ช่างก่อน มาหาเด็กก่อน เด็กนี้สำคัญมาก ฉันมาแล้วเจ้าน้องหนู อยู่บ้านนะเปล่า น่ะ ไปทะเลกันมาแน่ๆเลยอ่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวจะรออยู่ที่บ้านนี่แหละ ไอ้สวัสดี สวัสดีคุณพ่อ เออ เอา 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 เอาเห็ดดีกว่า โอ้ให้แล้วให้อะไรไปอ่ะ น้อง น้อง ฉันเปิดประตูห้องน้องได้ โอ้ my god สวัสดีให้ แล้วก็ เออ นี่ที่หนูให้ ที่หนูหามา หนูหาเห็ดมา ฉันก็ให้เห็ดคืนไป <laughs> เอาล่ะ ทีนี้ก็ มานี่ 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 ตรงนี้ยัง ยังทำ quest ได้อยู่ ว่าที่ฟาร์มมาน่าจะไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันสองทุ่มแล้ว สองทุ่มแล้วคือจะไม่มีคน เปิดประตูให้เรา ถึงแล้ว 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 ฉันมาทำ quest นะ เออ แล้วก็อันนี้ให้ เออ แล้วก็ให้ ให้คนนี้ด้วย ให้ทุกคนเลย ให้ นี่ฉันไม่ได้มาดื่มนะจ๊ะ ให้ อุ้ยอุ้ย เล่น มีแบบเล่นกีตาร์ เพราะงั้นฉันจะให้สิ่งที่เรียกว่า หอยลาย หอยอะไรสักอย่าง จำไม่ได้แล้ว ให้ เอาล่ะ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนี้ก็คือกลับบ้าน อุ๊ย ให้ อ่ะ ไม่ ลุง แค่ขวางทางกันทำไมอ่ะ เห็นไหม <laughs> เดินหลบหน่อยก็ไม่ได้ เราถึงบ้านแล้วก็ ดูซิในกระเป๋ามีอะไรบ้าง เพื่อที่จะเก็บนะ เออ กระเป๋าว่าง กระเป๋าว่างก็ไม่เป็นไร น้องเหมียว น้องหมาหายไปไหนอะ นี่ไงน้องหมา น้องน่ารัก เข้าบ้านนอนกันดีกว่า สิ่งที่จะทำต่อไปนี้ก็คือดูพยากรณ์อากาศนะ โอเค พรุ่งนี้แจ่มใส เอาละนะคะ แสงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคนที่ดูคลิปแสงจบแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ